สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนเพจร้านปลาสวยนะจ๊ะกิ้วกิ้วนะครับ และสวัสดีผู้ที่กดไลค์กด Subscribe ติดตามใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ วันนี้นายมิวนะฮะ มาจับปลาสวยๆ ขึ้นมาโชว์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันนะครับ สัก สี่ห้า ตัวยามเช้าวันอังคารนะครับผม หลังจากเราไม่ได้ไลฟ์กันมาสักระยะ วันนี้เอาใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ยามเช้าสำหรับคนรักปลาคาร์ฟผมเอามาปลาคาร์ฟสวยๆ มาฝากให้ทุกท่านนะฮะได้รับชมกัน จะได้ไม่เคร่งเครียดกับการทำงานณเวลานี้ที่หลายคนกำลังเคร่งเครียดกับการทำงานอย่างหนักหน่วงแน่นอน ผมเข้าใจสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมนายมิวนะครับนายมิว Perfect Koi Farm นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมไลฟ์ณเวลานี้กับช่วงเวลานะฮะ สิบโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ กับเช้าวันอังคารนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ตั้งใจมาจับปลาสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องกราบขออภัยทุกท่านนะที่เรานัดกันเมื่อยามเย็นวันอาทิตย์นะฮะว่าจะไลฟ์ว่าจะจับปลาสวยๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกัน แต่วันอาทิตย์ลูกค้าเข้ามาหน้า Perfect Koi Farm ค่อนข้างเยอะมาก แน่นมาก เลยทำให้ค่อนข้างรบกวนกับเวลาของลูกค้าที่แวะเข้ามาผมก็เลยไม่กล้าไลฟ์ผมก็เลยไม่กล้าไลฟ์นะฮะผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ได้ใช้ความสุขนะครับ มากที่สุดกับการเสพสุขกับคนรักปลาความสุขของการรักปลาได้เลือกชมปลาได้เลือกชมปลาสวยๆนะครับว่ามาแล้วคือ เราก็ไม่คิดว่าวันอาทิตย์ลูกค้าจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะซึ่งเป็นวันที่หวยออกปกติวันที่หวยออกทุกทุกที่นะฮะจะเงียบกันอยู่แล้วนะฮะแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมก็เข้าใจว่าเดี๋ยวยังไงตอนเย็นก็ต้องเงียบเรามาไลฟ์จับปลาสวยๆแค่ไม่กี่ตัวนะครับมาโชว์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับแต่ผลปรากฏกลับกันว่าวันอาทิตย์ ลูกค้าเข้ามาเยอะมากแน่นมากนะฮะการที่ผมจะจับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องขึ้นมาไลฟ์ถามว่าผมทำได้ทำได้ไหมทำได้ แต่มันกลายเป็นการรบกวนลูกค้า รบกวน คือหลายๆคนนะฮะก็อยากใช้ความสุขกับการอยู่กับครอบครัวอยู่กับการมองปลาสวยๆ นะฮะเลือกปลาสวยๆใน ใช้คำว่าไงอ่ะ ด้วยความเป็นส่วนตัวนะฮะแต่ถ้าถามว่าผมจับโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์ไลฟ์ได้ ทุกคนอนุญาตอยู่แล้วนะฮะแต่ เกรงใจแค่นั้นเองเกรงใจก็เลยไม่ได้ไลฟ์แล้วพอช่วงค่ำบรรยากาศมันก็มืดแล้ว ซึ่งการที่เราจับปลาสวยๆออกมาสุดท้ายเราถ่ายทำได้ไม่ดี มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนนะฮะผมก็เลยตั้งใจมาไลฟ์วันนี้นะฮะจะจับปลาสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันสักห้าตัวนะครับนี่คือบรรยากาศของ Perfect Koi Farm นะครับนี่คือบรรยากาศของ Perfect Koi Farm นะฮะเราคือศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟครบวงจร เราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเราอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับนี่คือบรรยากาศจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรา เนี่ย นี่คือบรรยากาศของฟาร์มเรานะฮะอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปด นะฮะ เดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายด้านหน้าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะ นี่คือบรรยากาศของหน้าฟาร์ม นี่คือบรรยากาศของหน้าฟาร์ม นะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันบรรยากาศสดๆนะฮะนี่คือบรรยากาศหน้าฟาร์มที่ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดนะครับอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดนะฮะซึ่งผมใช้คำว่าที่นี่คือศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟครบวงจรศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟครบวงจร คืออะไร นะฮะเมื่อคุณคิดถึงปลาทองเมื่อคุณคิดถึงปลาคาร์ฟมาที่นี่ที่เดียวจบ นะฮะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับปลาทองและปลาคาร์ฟมาที่นี่บรรยากาศโคตรชิลเลยฮะเห็นไหมฮะ ในนี่ครับที่จอดรถสะดวกสบายกระโดดจากรถถึงขอบตู้ปลา กระโดดจากรถถึงขอบบ่อปลานะครับที่นี่จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลาปลาทองปลาคาร์ฟครบวงจรนะครับรับดูแลปลาเราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นและเราคืออควาเรียมปลาทองที่คัดปลาสวยปลาท็อปปลาเด็ดมารวมไว้ที่นี่นะครับมีพนักงานดูแลอย่าง วี ไอ พี มีพนักงานดูแลอย่าง วี ไอ พี นะฮะทุกคำถามที่ลูกค้าสงสัยทุกคำถามที่ลูกค้าต้องการคลี่คลาย คำเรามีคำตอบที่ดีที่สุดนะฮะ นี่เห็นไหมฮะรถบริการ รถรถบริการเรามีสองคันไม่รวมมอเตอร์ไซค์นะรถบริการและมีพนักงานดูแลอย่าง วี ไอ พี นะฮะไม่ใช่ว่าซื้อปลาใส่ถุงและรับเงินจบกันไม่ใช่มาที่นี่ที่เดียวจบและปลาคาร์ฟเรานำเข้าจากฟาร์มใหญ่ๆนะอย่างปลาบ่อนี้ก็เริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะเป็นโคฮากุจากซาไกฟิชฟาร์มซึ่งใครที่เราเล่นคาร์ฟทราบกันดีอยู่แล้วว่าซาไกฟิชฟาร์มมันเด็ดแค่ไหนนะฮะและบ่อนี้นะฮะโชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้ม นะฮะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปลานอกกับปลาไทยไม่เอานะ ของเราคือปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวนะฮะมีเอกสารจากกรมประมงนะครับชี้แจง ให้อย่างชัดเจนและมีห้องกักสัตว์น้ำให้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของอาคาร B นี่คือส่วนหนึ่งของอาคาร B และนี่ฮะ ด้านหลังผม ด้านหลังผมนี่คืออควาเรียมปลาทอง นะและเรามาดู shop กันก่อนก่อนที่จะไปดูปลาสวยๆนะฮะสัก สี่ห้า ตัววันนี้นะฮะปลาสวยๆนี่คือ shop บริการของเรา นี่นะฮะจำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลาเยอะแยะมากมายนะครับนะฮะเรียกได้ว่ามาที่เดียวจบครบวงจรในเรื่อง มาที่เดียวจบครบในเรื่องของบริการปลาทองปลาคาร์ฟ ครบจริงๆนะฮะอุปกรณ์เลี้ยงปลาตู้ปลาเครื่องกรองน้ำ ครบเซต เรียกได้ว่าครบเซตนาทีนี้ นะฮะ ครบเซต อุปกรณ์เลี้ยงปลาอาหารปลาเยอะแยะมากมาย นะฮะและ หลายท่านที่ไม่สะดวกมานะครับก็ inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาพูดคุยได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม นะครับเรามีบริการดูแลถึงบ้านนะครับเรามีบริการดูแลถึงบ้านนะครับ วันนี้จับปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไซส์ห้า ห้าสิบเซนนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน นะฮะ เริ่มต้นจากอะไรดี เริ่มต้นจากอะไรดีชิโร่แล้วกัน ชิโร่นะฮะปลาขาวดำเอาแบบเกรดที่ เกรดที่ เกรด top แล้วกัน นะเกรด top ชัวร์ เกรด top สักหกสิบเซนได้ไหม มีไหมหกสิบเซน ปลาใหญ่เรามีเยอะมากนะ แต่อยากคัดแบบแต่ละตัวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมไลฟ์กันอยู่ณเวลานี้นะฮะได้ชมและเสพความสุขมากที่สุดใครรับชมอยู่ฝากพิมพ์ความว่ารักปลาคาร์ฟให้ผมหน่อยครับ ช่วยเปิดกั้นการมองเห็นระหว่างผมกับ Facebook หน่อยฮะช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นกันเหลือเกินนะฮะขอคนละหนึ่งแชร์ก็จะดีใจมาก ใครรับชมอยู่ฝากพิมพ์คำว่ารักปลาคาร์ฟให้ผมหน่อยฮะผมจะได้ทราบว่านาทีนี้นะเวลาที่ผมไลฟ์อยู่นะฮะมีใครรับชมผมอยู่บ้างนะฮะช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นเหลือเกินนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะในการสร้างเรื่องราวดีๆสำหรับปลาคาร์ฟ มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆณเวลานี้ ตัวที่หนึ่ง จะโชว์แล้วนะ จะโชว์แล้วนะ จะโชว์แล้วนะใหญ่ไหม เปรียบเทียบกับตัวผมดูสิ ครึ่งตัวผมแล้วนะความยาวอะนะฮะ สวัสดีคุณไม้นะครับ ขอบคุณคุณไม้มากๆนะครับ ที่วันอาทิตย์แวะเข้ามานะฮะ happy และดีใจมากๆนะครับ ที่ได้ดูแลและ take care วิ่งมาไกลจากมหาชัยได้ยินแล้วแบบดีใจมากนะคะดีใจมาก นะฮะ ตัวที่หนึ่งชิโร่ชิโร่ชิโร่ นี่ชิโร่จากโอโมสโกะนะฮะชิโร่จากโอโมสโกะ ชิโร่จากโอโมสโกะ สวยมาก ดูหัว โอ้โห คุณภาพซูมิ ยังไม่ได้ทำขาวนะ เป็นปลาที่ขุน size body นี่ต้องอัด body อีกสักหน่อย ปลาตัวนี้อายุสองปีนะ สวัสดีพี่ต่ายครับ สวัสดีพี่ต่ายไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะเวลานี้ที่เข้ามารับชมไลฟ์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ตัวแรกนะชิโร่จากโอโมสโกะ ชิโร่จากโอโมสโกะ โอ้โห สวยมาก ดูหัวสิ โอ้โห สวยมาก สวยมาก สวยมากๆ ชิโร่จากโอโมสโกะ โอ้โห งาม รายละเอียดตัวปลาดี body ดีมาก body โคตรดีเลย เป็นปลาอายุสองปี นะฮะ เป็นปลาอายุสองปี โอ้โห นานๆจะได้จับขึ้นมาเนี่ย ดูสิคุณภาพความขาว นี่ขนาดเรายังไม่ได้เร่งนะ โอ้โห ซูมิ คุณภาพดำนะฮะ อนาคตจะเป็นหมึกจีนที่อยู่ใต้ผิวที่ดีมากๆเลยนะ โอ้โห ลูก ขอลูบหัวหน่อย ลูก อ้าว สวยมาก ไป ตัวต่อไป ตัวต่อไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอยมโฉมอีกสักหนึ่งรอบ โอ้โห สวยงามมาก โอ้โห แอดมินถ่ายคลิปให้หน่อยสิ ถ่ายคลิปให้สักสามสิบวิ สวยมาก พี่มิ้วมาแล้ว น้องณัฐวุฒินะฮะ สวัสดีครับ น้องณัฐวุฒิครับ โอ้ สวยมาก สวยมาก body สวยมากนะตัวนี้นะ โอ้โห อ่า โอ้ ชอบมาก นะโอเค <coughs> ตัวที่หนึ่งเปิดตัวตัวแรก ยังขนาดนี้นะฮะตัวที่สองเอาอะไรดี ตัวที่สองเอาอะไรดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมณเวลาณเวลานี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาเจออยู่พบกับผมนะครับนายมิวจาก Perfect Koi Farm นะครับเราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะตัวแรกจับโชว์กันไปแล้วสำหรับชิโร่จากโอโมสโกะเป็นปลาอายุสองปี size body ตัวนี้ต้องมีหกสิบเซน หกสิบเซนต้องมีนะฮะหกสิบเซนต้องมี นะครับ น้องณัฐวุฒิถามว่าขายไหมขายทุกตัวฮะเหตุผลเพราะมันเป็นธุรกิจคนเป็นธุรกิจต่อให้รักมากแค่ไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องขายเพราะมันคือธุรกิจนะฮะ อยู่บ้านลูกค้าอยู่บ้านแค่จะอยู่บ้านใครแค่นั้นเองบ้านใครที่เขาแม่ผมดูแลผมไม่ขาย <laughs> นะฮะเหตุผลเพราะว่าผมอยากเห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของปลาทุกๆวัน นะครับแค่นั้นเองนะฮะวันนี้ตันโจโชว่าไม่มีครับน้องครับวันตันโจโชว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะจะจัดเรื่องราวดีๆมาไลฟ์ให้ตันโจโชว่าตัวที่พี่ส่งให้น้องตัวนั้นนะฮะสวยฮะ สวยมากน้องซื้อได้ในราคาที่แบบถูกมากพี่การันตีนะฮะพี่การันตีปลาตัวนั้นดีมากจากอิซ่าโคยฟาร์มอิซ่าโคยฟาร์มถ้าตัวนั้นไม่เด็ด ไม่รู้จะถูกยังไงแล้วไม่รู้จะหาจะถูกยังไงแล้วฮะปลาที่ส่งไปให้นะฮะในไลน์ส่วนตัวในใน inbox ป่ะใน inbox เมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว นะฮะ สวยมากตัวที่สอง ตัวที่สองเอาเป็นซันเก้ ซันเก้ซาไกฟิตฟาร์ม size body ห้าสิบห้าเซน ซันเก้ซาไกฟิตฟาร์มนะครับซันเก้ซาไกฟิตฟาร์มนะฮะซันเก้ซาไกฟิตฟาร์มลุย ซันแก้จากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ โอ้โห size body ห้าสิบห้าเซนต้องมีนะ โอ้โห คุณภาพ body สุดมาก ดูสิ โอ้โห งามมาก งามมาก ขาวดีมาก เหตุผลที่ผมชอบไลฟ์ผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นตัวปลาตัวจริงๆนะฮะซึ่งไม่ได้แต่งแต้มอะไรเลย ปลาสวยด้วยตัวของ ตัวเขาเองนะฮะซึ่งการไลฟ์มันต่างจากการดูภาพนิ่งหรือวิดีโอเพราะวิดีโอมันสามารถใช้แอปปรับสีได้นะฮะและ ภาพนิ่งก็สามารถใช้ Photoshop แต่งแต้มเติมสีได้แต่การไลฟ์อ่ะ มันทำไม่ได้ นะฮะคนอื่นอาจจะทำได้นะแต่สำหรับผมความรู้โง่ๆอย่างนี้นะไม่สามารถทำได้นะ จากโทรศัพท์ไลฟ์ก็บุญแล้วฮะ สวยไหมฮะ ซันเก้ซาไกฟิชฟาร์มตัวที่สอง โอ้โห ลูกอ้าว งดงาม ขอลูบหัวหน่อยเซ สวยมาก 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 สวยไหมครับ ถ้าเกิดสวยพิมพ์คำว่าสวยให้ผมหน่อยนะ ถ้าเกิดสวยพิมพ์คำว่าสวยให้ผมหน่อยนะ อย่างเงียบนะ พิมพ์คำว่าสวยให้ผมหน่อยครับถ้าเกิดชอบชื่นชอบนะ ซันเก้ตัวที่สองซาไกฟิตฟาร์ม ถ้าเกิดสวยพิมพ์คำว่าสวยให้ผมหน่อยครับ สวยมาก สวยมาก โอ้โห งดงามฮะงดงาม งดงามซันเก้นะ ซันเก้ ไป ตัวที่สาม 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 นะฮะตัวนี้ผ่านไปแล้วสองตัวตัวที่หนึ่งนะฮะชิโร่จากโอโมสโกะตัวที่สองซันเก้ซาไกฟิชฟาร์ม สามสี่ห้าเดี๋ยวเราจะจัดให้เป็นโคกุ โคกุโคกุจากซาไกฟิชฟาร์ม size body แบบไล่ดีกว่า เล็กกลางใหญ่นะ เล็กกลางใหญ่นะฮะซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านต้องรอคอยโคกุและโคกุเป็นจะเรียกได้ว่ายังไงอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อต้องมี นะฮะเป็นปลาที่ซื้อเลี้ยงกันสนุกนะฮะและสามารถซื้อเลี้ยงลงบ่อได้โดยแบบไม่น่าเบื่อนะครับไม่น่าเบื่อและมีลวดลายที่แบบแต่ละตัวแบบ มันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองทุกตัวมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองทุกตัวนะครับและแต่ละตัว pattern ลวดลายไม่เคยซ้ำกันเลย คุณภาพสีอย่างนี้ฮะซาไกฟิชฟาร์มนี่มันสุดแล้วสุดแล้วนะฮะ original ของโคกุจริงๆนะฮะ original ของโคกุจริงๆนะฮะมา ตัวที่สาม ตัวที่สามรอทีมงาน set up สักครู่นะฮะ รอทีมงาน set up สักครู่ นะครับเดี๋ยวในมิวหลังจากไลฟ์เสร็จก็ต้องเข้าบ้านลูกค้ากันต่อนัดลูกค้าไว้ สิบเอ็ดโมงสิบห้า นะครับ สิบเอ็ดโมงสิบห้า ดูเคสปรับปรุงบ่อนะฮะ ผู้รับเหมาคนอื่นทำแก้อีกแก้อีกแล้วผม อ่ะตามแก้งานคนอื่นตลอด นะฮะผู้รับเหมาคนอื่นทำแล้วน้ำไม่ใส นะฮะ ค้าบอกคุณมิวช่วยมาด่วน มาแก้ให้ด่วนใบสนงเสนอราคาไม่ต้องทำแล้วรีบมาทำด่วนๆรีบมาแก้ไขด่วนๆ เสียน้อยเสียยากครับเสียมากเสียง่ายอันนี้ผมบอกทุกท่านไว้เลยถ้าเกิดคิดจะสร้างบ่อปลา คิดให้ดีตั้งแต่ที่แรกก่อนที่จะตอกเสาเข็มให้มันจบกันตั้งตั้งแต่ในกระดาษ ให้มันจบกันตั้งแต่ ก่อนที่จะเริ่มทำ ทะเลาะกันตั้งแต่ในแบบจะได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาทีหลังนะฮะเชื่อผมไม่งั้นเสียเยอะ เสียยากลำบากงานแก้ลำบากและไม่ได้จบสวยเหมือนกับสร้างบ่อใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวที่สาม ตัวที่สามโคโกโอ้โห คุณภาพสีเป็นไง โอ้โหสีแจ่มมะสามตอนโอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ดูดูดูผมชอบถ่ายหัวนะเพราะการที่ถ่ายหัวตัวปลาให้ทุกท่านที่ได้รับชมไลฟ์อ่ะมัน แบบว่ามันจะเห็นถึงโครงสร้างนะอนาคตไง นะ โอ้โห ดูสิ ดูคุณภาพผิวสิ โอ้โหดูสี สามตอน สามตอนคือแบบทุกคนต้องทุกคนต้องหาทุกบ่อต้องมีอ่ะสามตอนนะ นะฮะฝากทาลิปสติกด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะชื่นชอบก็ขอหัวใจรัวๆหน่อยนะ ชื่นชอบก็ขอหัวใจรัวๆหน่อยนะและฝากเข้ากดติดตามผมใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วยนะครับทุกท่านครับ สวยมากดูสิ สามตอน ซาไกฟิชฟาร์มไม่ได้ศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นปลาสวยด้วยตัวของเขาเองนะฮะปลาที่ Perfect Koi Farm ไม่มีศัลยกรรมนะฮะสวยด้วยตัวของเขาเองไม่มีแต่งแต้มเลย นะฮะไม่มีแต่งแต้มใดๆทั้งสิ้น สวยมาก โอ้โห สวยมาก งดงาม งดงาม โอ้โห สวยมาก สวยมาก โอ้โห สวยมาก อืมดูรายละเอียด งดงามจริงๆงดงามมากๆ โอเคตัวต่อไปเลย มา ตัวต่อไปเลย เอาลงเลย ทำเวลา ตัวต่อไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเข้าบ้านลูกค้าไม่ทันนะฮะเหลืออีก เหลืออีก ยี่สิบนาทีรวมเดินทางนะฮะผมเป็นคนที่ทำเวลาเร็วมากนะฮะตรงต่อเวลามากและที่สำคัญผมเป็นคนที่ใช้เวลาคุ้มมากนะฮะใช้เวลาคุ้มมากนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ได้รับชมไลฟ์ไม่ใช่อะไรหรอกฮะถ้าเกิดผมไม่ไลฟ์นะฮะ หลายท่านก็รอติดตาม และการไลฟ์ช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่ามันคือการเริ่มต้นของการทำงานสำหรับวันอังคารและช่วงเช้าชมปลาสวยๆน้ำใสๆกันก่อน หลังจากนั้นอ่ะเสพสุขกันตลอดทั้งวันเสพสุขกันตลอดทั้งวันแน่นอนนะฮะต้องมีเรื่องราวดีๆยามเช้า นะฮะต้องมีเรื่องราวดีๆยามเช้าผมขอบอกว่าตัวที่สี่โคตรสวยเลย โคกุ ซาไกฟิชฟาร์มตัวที่สี่โคตรสวยเลยใครไม่รับชมนี่แบบ อ่าตัวนี้ตัวที่สี่ตัวที่ห้าต้องขอคลิปอ่ะเดี๋ยวต้องขอคลิปมีคลิปหลังไมค์แน่นอน มาตัวที่สี่ โอ้โหดูเอา ดูลวดลายเค งดงามโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวยมาก สวยมาก โอ้ my god งดงามไหม โอ้โหเห็นตัวนี้แล้วเป็นไง สะเทือนใจ เห็นตัวนี้แล้วสะเทือนใจ ดูลวดลายสิ ดูคุณภาพโครงสร้าง body คุณภาพผิว โอ้โหคุณภาพสีสัน โอ้โห งดงาม อ้าว สวยมาก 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 โอ้โห เด็ดกว่านี้ไม่รู้จะว่ายังไงละฮะ ตัวนี้ขุนประกวดสบายเลย ขุนประกวดสบายเลยตัวเนี้ย ขุนประกวดสบายเลย โอ้โห ดูสิ คุณภาพตัวปลานี่เราไลฟ์กันให้สดๆเลยนะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะ สวัสดีคุณอาร์มครับ เอฟ ซี เลยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ารับชมไลฟ์ครับ สวยมาก สวยมาก โอ้โห โอเคเก็บคลิปให้หน่อย สองตัวนี้เก็บคลิปให้หน่อย อีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายกับโคกุสาไกฟิชฟาร์ม ตัวสุดท้าย top ที่สุด นะครับตัวสุดท้าย top ที่สุดนะฮะ รอขออนุญาตให้แอดมินเก็บคลิปสักสักครู่นะฮะปลาสวยๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้รับชมกันอีกนะฮะ นะครับใครนะฮะที่ว่างรักปลาทองรักปลาคาร์ฟเรียนเชิญแวะมาเที่ยวนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่มาก็ดีใจแล้วที่ Perfect Koi Farm เราอยู่ที่ Perfect Koi Farm สามารถคลิก Google Map ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์นะครับ add ไลน์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม เดี๋ยวผมแชร์ location ไปให้ ที่นี่คือศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟครบวงจร เราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่น เราคืออควาเรียมปลาทองที่คัดปลานี่นะครับ นี่นะฮะคือบรรยากาศนะฮะเรียกได้ว่ามีพนักงานดูแลอย่าง วี ไอ พี ครบวงจรในเรื่องปลาทองและปลาคาร์ฟผมเริ่มต้นจากคนรักปลานะครับไม่ได้เริ่มต้นจากธุรกิจ ฉะนั้นผมเข้าใจว่าทุกท่าน ที่เดินเข้ามา ต้องการให้เป็นคนที่รักปลา และต้องการที่เสพความสุขของการรักปลาอย่างมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะหลายที่ที่ไปแล้วแบบ เขาไม่ยินดีต้อนรับอะไรนู่นนี่นั่นเห็นลูกค้ามาบ่นให้ฟัง ไม่ใช่ที่นี่ ที่นี่เดินเข้ามา รับชมเชลฟี่ ออกได้เลย ไม่เก็บค่าผ่านประตู บรรยากาศใหญ่ๆอย่างนี้นะ หลายคนแบบไม่กล้าเข้า กลัวเก็บค่าผ่านประตูนู่นนี่นั่นไม่จริงนะ ถ้าเกิดคุณรักปลาทอง คุณรักปลาคาร์ฟแวะมาได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่รักไม่ต้องมา เสียเวลา พูดตรงๆนะฮะ ขอดูแลเฉพาะคนที่รักนะครับ ขอดูแลเฉพาะคนที่รัก เพราะหลายท่านเมื่อผมเริ่ม เปิดฟาร์มนู่นนี่นั่น ก็จะมี connection นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับธุรกิจอะไรมากมาย ถ้าเกิดคุณไม่ได้รักปลาไม่ต้องมา พูดตรงๆเสียเวลา นะฮะ ขอให้คนที่แวะมาเฉพาะคนที่รักแล้วกันนะฮะ จะได้พูดคุยเรื่องราวเดียวกันอย่างดีที่สุดนะครับ ตัวสุดท้ายโคโกซาไกฟิชฟาร์ม size body หกสิบเซนหกสิบเซน หกสิบเซน นี่สามตอน แต่ ดูหัวสิ เป็นไง ดูหัว ดู body ดูลาย และดูข้อหาง สุดท้ายดูความพร้อมของตัวปลา และดูลวดลาย ขนาดนี้ size body หกสิบเซนนะฮะจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ก็จำหน่ายนะ จำหน่ายทุกตัวแต่แพง นะฮะ high quality นะฮะ บอกไว้เลยนะครับ บอกไว้เลย นะฮะ ราคาหลักหมื่น ราคาหลักหมื่น ก็ตามคุณภาพตัวปลาฮะ ตามคุณภาพตัวปลานี่ก็พูดตรงๆนะครับ มี cer การันตีจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ มี cer การันตีจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ cer แท้ๆ ออกจากญี่ปุ่นแท้ๆนะ Perfect Koi Farm เรานำเข้าเองนะฮะ ไม่ได้ผ่านใครใด ๆ ทั้งสิ้นนะฮะ และไม่ได้ตัดต่อซื้อจากฟาร์มใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดผมไปซื้อจากฟาร์มคนอื่นมา ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อประมาณ สองสาม ฟาร์มเหมาทั้งฟาร์มอะฮะเพราะฟาร์มผมปลาในฟาร์มผมเยอะมาก นะฮะ แต่ขอบอกว่ามีพ่อค้ามาตัดที่นี่นะ อันนี้พูดกันตรงๆนะฮะเป็นเรื่องปกติ นะฮะมีพ่อค้ามันเลือกคัดตัดไปไปขายกันนะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่หลายคนชอบเอาผมไปพูดว่าผมไปตัดจากฟาร์มนู้นนี่นั่นมา ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ ดูเอาแล้วกัน ตัวปลามันฟ้อง ตัวปลามันฟ้องนะฮะ และ story ที่ผมทำไว้ใน YouTube ที่ไปคัดปลาที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะฮะ มีให้ชมกันอย่างชัดเจน นะฮะ ฉะนั้นนะฮะ อย่าหลงเชื่อนะฮะ สวยมากโคฮากุซาไก Fish Farm โคฮากุซาไก Fish Farm โอ้โห ห้าตัว Limited Edition โอ้โห งดงาม งดงาม อ่าไป เก็บคลิปให้หน่อย หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะ happy และมีความสุขนะฮะ กับก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงนะฮะ เวลาแห่งความสุขสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟและวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับ จะทำงานได้อย่าง happy และมีความสุขมากที่สุด วันนี้ผมเอาปลาคาร์ฟมาส่งคุณแล้วนะฮะ ให้คุณได้รับชมปลาสวยๆนะครับ บรรยากาศดีๆที่ Perfect Koi Farm นะครับ เราอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า เจ็ดสิบแปด เปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเรียนเชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแวะมาเที่ยวแวะมาชมนะครับ เราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ